สวัสดีค่ะทุกคนก่อนที่เราเนี่ยจะไปชมวิดีโอในวันนี้นะคะ เราก็มาดูสมาชิกของกลุ่มที่ แปด กัน นั่นก็คือกลุ่มของเราเองค่ะ ไปดูกันค่ะว่ามีใครบ้าง หนึ่ง เรนุกาค่ะ คนที่สองปิยบุตร คนที่สามหทัยทิพย์เราเองค่ะ
หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่า เอส ดี จี เอส มีกี่เป้าหมาย คลิปนี้มีคำตอบค่ะ มีทั้งหมด สิบเจ็ด เป้าหมาย ดังแผงในตารางนี้เลยจ้า ในส่วนของกลุ่มที่แปดนะคะ เราก็จะมาอธิบายเป้าหมายที่สามค่ะ ก็คือการมีสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีเยี่ยมค่ะ เราต้องมาทำความรู้จักกับศัตรูตัวฉกาจของ เอส ดี จี เอส สาม ก็คือโรคนั่นแหละค่ะ โรคในปัจจุบันนะ มีเยอะมากฆ่าชีวิตประชาชนนะคะ ไปเยอะพอๆกับอุบัติเหตุบนท้องถนนเลยค่ะอืมแล้ว เอส ดี จี เอส สาม เกี่ยวอะไรกับเคมีหรอ ก็เพราะโรคนี่แหละค่ะ เลยทำให้เคมีมีส่วนเข้ามาส่งเสริมทำให้ลดอัตราการตายด้วย วัคซีน ยา ไม่ว่าจะมีโรคไม่มีโรค แต่ถ้าวัคซีนมีและยามีหายค่ะ มันก็เหมือนไอ้เจ้าตัวนี้แหละค่ะ นั่นก็คือฟ้าทลายโจรที่ใครๆเขาพูดว่า กันโควิดค่ะ หลายคนก็พอจะรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่ามันเกี่ยวยังไงกับเคมี แต่เราจะทำตามหลักการข้อที่สามได้ยังไง ไปดูกันค่ะ สำหรับประเทศไทยนั้นได้มีการดำเนินนโยบายและโครงการมาสอดคล้อง เอส ดี จี เอส ข้อสามแล้วค่ะ โดยนโยบายที่ชัดที่สุดนั่นก็คือหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า ก็สปสชตัวนี้แหละค่ะ เสริมเข้าไปอีกค่ะ มีหลักประกันสุขภาพจะทำให้ประชาชนมีการเข้าถึงยาและวัคซีนได้อย่างปลอดภัย แถมมีประสิทธิภาพค่ะ โดยมีการสนับสนุนการวิจัยและพัฒนาวัคซีนเป็นส่วนสำคัญค่ะ แต่ก็ยังมีการส่งเสริมสุขภาพของมารดาและต่อสู้กับเชื้อ เอช ไอ วี นะคะ นโยบายนี้ทำขึ้นเพื่อรณรงค์เนี่ยให้มารดามีลูก แล้วก็เลี้ยงลูกได้สอดคล้องตาม เอส ดี จี เอส ข้อสาม นั่นเองค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วค่ะ มีใครสงสัยกับ เอส ดี จี เอส ข้อสามไหมคะ ปัญหาเหล่านี้นะคะจะไม่เกิดขึ้นค่ะ ถ้ามีการดำเนินนโยบายและโครงการมาสอดคล้องกับหลัก เอส ดี จี เอส ข้อสามค่ะ ปัญหาเหล่านี้ไม่เกิดแน่ สรุปง่ายๆนะคะ เราสามารถประยุกต์เคมีให้สอดคล้องกับ เอส ดี จี เอส ข้อสาม ได้ในด้านผลิตยาและวัคซีน เพื่อให้ชีวิตของเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงค่ะ